เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไป ดูหอยจ๊อแม่วรรณานะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปเลยค่ะ เดินไปพร้อมกันนะคะ นี่ เอาละค่ะวันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านหอยจ๊อแม่วรรณานะคะ ต้นตำรับจ้อเมืองชลนะคะ เดี๋ยวเขาไปถามกันเลยว่าเขามีอะไรบ้าง นี่เนื้อปู เนื้อปูอบ
เชียงปูของ
ใช่ไหม
ทอดไหมครับทอด
นี่กุนเชียงปูสองเส้นนะคะค่ะเดี๋ยวให้ดูนะ
เอาอันนี้สามเส้น ทอดไหมครับ
วันนี้วันเสาร์อาทิตย์จะมีห่อหมกด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เขาจะมีราคานะคะ ให้จอแม่วรรณาจอให้จอก้ามปูหนึ่งเส้นห้าลูกหกสิบบาท ให้จอปู หนึ่งเส้นห้าลูกแปดสิบบาทตามนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่า อันนี้ซื้อแบบว่าแล้วเราไปทอดเองนะคะ จะเป็นตู้ ตู้ฟิตแบบนี้เลยนะคะ อืม มีเนื้อปูขาย อันนี้เจ้ากระเทียมปูจัมโบ้สองเส้นก็จะห้าร้อย อันนี้แค่ถือห้าเส้นนะคะนี้เรียก เนื้อปูห้าเส้นสี่ร้อย เดี๋ยวดูผิดแบบ เขาก็จะมีการทอดอยู่ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ นี่อันนี้จะเป็นบะจ่าง เพื่อนขา บะจ่างที่จะมีบะจ่างแล้วก็มีห่อหมก อันอันนี้นี่สาขาอะไรอะคะ
อันนี้สาขาหนองมนครับ
อ๋อหนองมนแล้วที่ข้างในซอยนู้นล่ะคะมันเป็น
เอ่อเป็นโรงงานครับ
อ๋อเป็นโรงงานผลิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซื้อได้สองที่เลยครับ
อ๋อตรงนั้นทอดซื้อแล้วก็ทอดด้วยเลยไหม
เหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกันอ๋อค่ะ
ค่ะรับอันไหนดีจ้า อันนี้จะเป็นแบบซื้อจ้า
เป็นจาเมืองนนท์ นี่ถามเพื่อนดูกรรเชียงปูจัมโบ้ อาจจะมีเนื้อแบบล้วนๆเลยนะคะอันนี้เนื้อกล้ามปูจานละหกสิบบาท
นี่ถุงเท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบครับ
เชียงจัมโบ้
แล้วป้าจ๋า
อันนี้ปูจ๋าปูจ๋าตัวละสามสิบห้าบาทนะคะ
ไปแล้วครับ
อันนี้แฮกึ๋น แฮกึ๋นกุ้งเส้นละห้าสิบบาท อันนี้ห่อหมกลองไหม
ความหมด
อะไรเอ่ย ไหนเลือกนะ อันนี้จะเป็นอะไรคะ เป็น อันนี้เขาก็จะมีบริการทอดให้เราเลยนะคะทอดให้เราเลย
ว่า คนแรก
รอแป๊บนึงแป๊บ
เนื้อปูแกะก็มีนะคะปูไข่ดองก็มีจ้า
นะคะรอแป๊บนึงค่ะ มีเสร็จแล้วเขาก็จะ
มีสามสามห้าสามอัน
ตัก ค่ะ
สามอันร้อย
ใช่อันนี้เขาคือเขาก็จะห่อให้แบบนี้นะคะ อันนี้สาขาหนองมนนะคะ
รับแบบไหนดีจ้า
สามอันร้อยใช่ไหมคะข้าวหลาม
เออ
ขอแจ้งค่ะเป็นไส้เค็ม
มีไส้อะไรบ้างไส้เค็มอย่างเดียวใช่ไหม
ให้เพียงอย่างเดียว
ใช่ครับ มีหมู มีกุ้ง มีไข่ มีเห็ดหอมครับ
แล้วเอาให้สามอัน
ตอนนี้เป็นห่อหมกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ถาม
อันอันนี้ห่อหมกอะไรอะคะ
ปลาหมึกปลาอินทรีครับ
ปลาอินทรีเหรอ เป็นห่อหมกปลาอินทรีค่ะ มีสามลูกร้อย
กล่องที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้คือน้ำสี ของเราเท่าไหร่ จะมีอันนี้เมื่อกี้สั่งกันเชียงไปใช่ไหมสองเส้น
อันนี้ตัวมาสั่ง
ใช่ป่ะ
เอาอะไรไหมครับ
สองเส้นอันนี้เลย
มาแบบนี้ครับ
จะมีการขายกันเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือสาขานี้คือสาขาหนองมนนะคะนี่สาขาหนองมน นะคะแล้วก็โรงงานก็จะอยู่ด้านใน นะเดี๋ยวเราพาไปดูข้าวหลาม
หอยจ้อไหมคะหอยจ้อ
ครับ
มีความจริงไหม สั่งแล้วก็บินได้เลยค่ะเอ๊ะสั่งแล้วก็ก็ได้เลยค่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
สั่งแล้วก็มีความผิด เอามีค่ะลูกค้าสั่งที่
มีอะไรบ้าง
หอยจ้อไหมคะเนื้อปูแกะปูไข่ดองก็มีนะคะ
ไปดูสิคะ อืม
สั่งแล้วก็ก็ได้เลยจ้า
ของที่สามร้อยยี่สิบเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูสินค้าทั่วไป อ่า ตรงนี้เขาก็จะมีขาย
อะไรคะข้าวหลามไหมข้าวหลามขนมจากไหมคะ
น่ากินมากเลย
เอาเปล่าเนาะข้าวหลามถักข้าวหลามยาวมีนาเอาอะไรคะ
ฮะ
เอาเปล่าข้าวหลามถักอร่อยอันละห้าสิบสี่สิบ สี่ถ้วยร้อย
นี่ดูข้าวหลามข้าวหลามสวยมาก
มีหลายไซส์
อันอันใหญ่นี่เท่าไหร่คะ
อันห้าสิบจ้ะ มีไส้เผือกไส้ถั่วมะพร้าวอ่อนมีสามไส้เนาะ
จะมีเอาอันไหนดี
เอาขนาดไหนดี
อะไรดีครับ
ไซส์นี้แล้วคะ
ห้าสิบบาทครับไซส์ใหญ่อะ
อ๋อ
ไซส์ใหญ่ห้าสิบบาทหมดเลย
อัน อันเล็กค่ะ
อันเล็กๆมีห้าร้อยสี่ร้อยครับ
อืม
มีจิ๋วก็ห้าอัน
เอาแล้วไร เอาสี่อันร้อยข้าวเหนียวดำสองขาวสองค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อน
เอาสีดำสองอันขาวสองอันนะ
ๆน่ากินมาก อันนี้ของร้านอะไรแม่นิยมเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ แม่นิยมเขาก็จะมีขนมจากด้วยนะคะ ก็จะมีอย่างนี้
อ่า เอาชีวิตสีเขียว
พี่ครับนะ ตลาดมันเยอะ
หาอะไรอ่ะพี่เน่ง ไปนู่นค่ะไปซักนู่นเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ
เออทำเปิดกันแล้วให้ฉันไปซักไปนู่นน่ะ
เย
แต่เดี๋ยว้นี้ไปซักไง ไม่รู้สินค้ามัน
ค่ะมาดูหอยจ๊อปูแม่วรรณานะคะ ต้นตำรับของเมืองชล เพื่อนๆดูค่ะ กล่องสวยงามสดใสนะคะ อันนี้เป็นกันเชียงปูนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าส่วนกันเชียงแอน น่ากินมากเขาบริการทอดเราซื้อแล้วเขาทอดให้เรียบร้อยเลยนะคะเอาละค่ะมีน้ำจิ้มข้างในเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ เพื่อนคะ ชิมไปนิดนึง อือหืออร่อยมากค่ะ เพื่อนคะ อร่อยมากแล้วเนื้อปูเขาแบบล้วนๆนี่คือกันส่วนของกันเชียงนะคะ อืม อิ่มแล้วนะคะจ๊อปูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะข้าวหลามขนมจากนะคะ จากร้านแม่นิยม อันนี้เนี่ยเพื่อนๆดู อันนี้จะเป็นกระบอกกระบอกเล็กแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ ก็จะสั่งข้าวเหนียวดำมาสองนะคะเพื่อนๆคะมาชิมพร้อมกัน อือหือคือหน้าเขาก็แบบน่ากินอ่ะ มีมะพร้าวอ่อนด้วย ชิมนะคะ อืม หอมหวาน หอมมะพร้าวอ่อน อร่อยมากค่ะ